ป๊าดพี่น้องครับ วันนี้เรามาถึง
ไก่ย่างบัวตองค่ะ
ไก่ย่างบัวตองเนาะ
ข้าวหลามไม่ต้องอะไรครับเนี่ย
อันนี้จริงครับ
เดี๋ยวครับเราจะไปกินข้าวก่อนนะ กินก่อนนะ
โอ้โห
เอ๊ะกี่บาทครับ
อุ้ยมีห่อหมกหน่อไม้ด้วย
หน่อไม้
มีอะไรมั่งมีหลายอย่าง ร้านบัวตองนะครับ
มันเยอะมากเลย
โอ้ ไปรีบไปแล้วก็สั่งตำไทยตำลาวไก่ย่างตัวหนึ่ง หาที่นั่ง หาที่นั่งเลยอู้ดูสิ เรานั่งเรานั่งโต๊ะเล็กๆก็พอ
ไทยตำลาว
โอ้
พ่อต้นไม้ด้วยบรรยากาศดี
นู่นนู่น ตัวนี้นั่งได้ไหม
อันนี้ก็ได้ปะ
พร้อมนี้นั่งไง
สองท่านครับ
สอง เอาสั่ง
ตำไทยตำลาวก็ไก่ย่างหนึ่งตัวหมกหน่อไม้ไหมพ่อ
เออ มีต้มอะไรไหมต้ม
ต้มแซ่บหมูต้มยำปลาคัง ต้มไก่บ้าน
ไก่ย่างหนึ่งตัวสำหรับไก่ย่างหนึ่งตัวนะไก่ย่างครึ่งตัวเอาตัว
หนึ่งตัว
จำนวน หนึ่ง
อืม
หนึ่งตัว
อืม
ไก่ย่างบ้าน
ต้มเอาน้ำซดต้มปลาคังบ่
แล้วเป็นพ่อเดี๋ยวเอาตำอะไรนะ
ตำไทย
ตำไทย
ปลาร้าหนึ่ง
ไทยเนาะ
ตำไทยหนึ่ง
ไทยโบราณหรือว่าไทยปู
ไทยธรรมดาก็ได้
ไทยโบราณ ไทยโบราณนะคะแล้วก็ปูปลาร้าสำหรับปูปลาร้า แล้วก็ปูปลาร้าปูตำปู
คือถ้าเสียทางหลายอย่าง
เอา
อ๋อก็สั่งสองตำน่ะตำไทยกับตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้ามัน ตำปูปลาร้าหนึ่ง โอเค
อืม
แล้วก็ข้าว
ข้าวสวยโอ้ข้าวเหนียว
ค่อยกินลาบไหม
ไม่เอาไม่เอา จะกินต้ม
ต้ม ต้ม
ต้มปลา
มีต้มแซ่บซี่โครงหมูต้มไก่บ้านต้มยำไก่บ้านต้มแกงเปิด
อืม
ต้มบ้านต้มปลาไม่มีนี่ไงต้มปลาย่าง
บ่ เอาต้มแซ่บมีต้มแซ่บอะไร
ต้มแซ่บซี่โครงหมูต้มแซ่บหมูกับต้มแซ่บไก่
ไม่เอากะเอาซี่โครงหมูนะ
แซ่บซี่โครงหมูนะเอา100 150
เอา100เออ
แล้วก็เอาข้าวนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่ข้าวสวยสอง
ก็ โลข้าวเหนียว
เออก็เออข้าวเหนียวนั่นแหละข้าวเหนียวสอง
ไม่ต้องห่อไปก่อนข้าวเหนียวสองนะครับ
เอามาสามรสเอา โอเคน้ำเอาน้ำเปล่า
อันนี้สามโอเค น้ำ
ครับพี่น้องครับ น้ำใบตองครับ
น้ำแข็งถังเอาน้ำเปล่าน้ำแข็ง
เออน้ำแข็งหนึ่งถัง
อืม โอเค
หนึ่งหนึ่ง
พี่ครับ
อ่ะ
พ่อ อร่อยมากเลย
บอบอ
เอา
เดี๋ยวเรามากินกันครับสวัสดีครับ
หมด
ป้าดพี่น้องมาแล้วครับ
พี่น้องว่าอะไรครับนี่พี่น้องคงนี้ที่ว่าหมกหน่อไม้
อันนี้คืออะไรนี่ หมกหน่อไม้ของมันนี่
เอาเขาจะว่าหมกหน่อไม้คือว่าหมกหน่อไม้บ่คือบ่
เดี๋ยวดูสิ
เขาจะว่าหมกหน่อไม้ดิพี่น้อง เปิดหมกหน่อไม้ โอ้ยเลิศเลิศแต่พ่อ โอ้ยเลิศ เลิศมาก
อุ้ยข้าวเหนียวตัวน่ะ
ข้าวเหนียวแบบร้อนมากเลยเลย
โอ
โอ้ย้ร้อนเลิศ พ่อเลิศมากเลยเนี่ย
โอ้
ตำหลวงพระบางยำตะไคร้กุ้ง ทอดมันกุ้งปลากาย
นี่คือดีเลย
เลิศ
ขนมถัง ไก่ขนมถ้วยหมู
อืมดูสิ
อืม
1,000
อืม กินเด้อ กินเลยนะพะยะค่ะ
หามเอ้ยคือแสบจัง
ครับบ้าง
อร่อยมาก
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ครับผมอืม
ครับ
โอ้โอ้โอ้ ของนี่รับรับรับ
อืม
โอ้อันนี้ตำ
คนไทยโบราณ โบราณจะเป็นอย่างนี้จากไทยโบราณจะเป็นอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ อืม
อืม ขออนุญาตใช้มือนะคะ
นี่แหละครับไก่ย่างวิเชียรบุรีของแท้ ทั่วไปอยู่ในนั่นมันจะ น้ำมันเยอะ อืม
แห้งมาก
อืม
ครับ
อร่อยมาก
อืมอืม จับบองมั้ย มันไม่จับบองไหม
นี่ไง
เนาะ
ขออนุญาตนะครับตำปูปลาร้าแบบลาว
อืม
ครบนะครับ
ครับผม โอ้นี่
ครับผม
หนึ่งสอง อืม อร่อยมากครับ อืม อืม เอาขึ้นแน่
อืม
ปูปลาร้าครับอืม
อืม
ส้มตำอร่อยมาก
ค่อยทำรสกลางไว้
หือ
มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อืมอืม
อืม เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเลย
สมชื่อมาก สมชื่อมากเลยอ่ะ
อืม
จำให้หน่อย นะ อืม ชดหน่อยชดหน่อย
อืม
ไก่ของแท้เนอะ
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง กินข้าวกันเด้อครับ มาฮอดแล้วครับ วิเชียรบุรี สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า